เปิดฉากทีมี่แมตช์นี้ด้วยการใช้ skill 2เกี่ยวไปหาเรียวมากก่อนที่จะตดอัดหน้า stun แล้วคลิกซี่ก็เลยยกต่อไปได้หนึ่งที แน่นอนว่าหลังจากนั้นเพื่อนร่วมทีมก็ร่วมกันยำตีนแบบนี้ก็เป็น first blood ไปอย่างสวยงามนะสิแต่ก็ไม่รู้ทำไมจนูอุตส่าห์เปิดมาอย่างสวยแต่เล่นไปเล่นมาดันกลายเป็นว่าทีมพวกเจ๊เนี่ยถูกกดซะยับเลยแถมป่าทีมตรงข้ามอย่างนาคอสนี่ skill play โอเคมากทั้ง gank ทั้งโยกดันเลนก็ยังดีที่ทีมพวกเจ๊ยังพอจะกันป้อมเอาไว้ได้บ้างทำให้ตอนนี้หนทางที่จะพลิกเกมเนี่ยก็มีอยู่ไม่มากนักหนึ่งในนั้นเลยก็คือเราจะต้องดึงไปให้ถึง late game เพื่อที่เราจะได้พึ่งบารมี God Slayer หรือไม่ก็อาจจะมีจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเขาเดินเกมพลาดไปบ้างพวกเราจะได้สวนกลับส่วนเรื่องเงินของ carry นี่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่านี่คือข้อดีของทีมี่จนูแม้เกมจะตามแต่ด้วย passive ของทีมี่ก็ทำให้ carry ทีมเจ๊เนี่ยร่ำรวยเจ้าสัวสุดๆคิดดูขนาดการเงินทีมเจ๊ห่างจากทีมนู้นตั้ง 2,000 แต่ทองของ carry ทีมเจ๊กลับพอๆกับป่าของฝั่งตรงข้ามเลยอย่างไรก็ตามหนึ่งในด่านที่พวกเจ๊จะต้องผ่านมันไปให้ได้ที่เราจะได้ไปเล่นกันที่ God Slayer นั่นก็คือการที่ฝั่งตรงข้ามดัน Dark Slayer ตัวนี้เข้ามาที่ป้อมในโชคดีมากที่จังหวะนี้ทั้งคลิกซี่และลาวิลเนี่ยก็ต่อเลือดอาดูอินจนขิดไปณตอนนี้ทีฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวยืนแล้วทีมพวกเขาจึงถอยร่นกันไปและช็อตนี้เองขณะที่ลาวิลไปทำเลนบนนาคอสก็พยายามที่จะล้วงลาวิลสุดท้ายก็ไม่อาจสู้ลาวิลเจ้าสัวคนนี้ได้และตรงนี้เนี่ยแสบมากที่ลาวิลใช้ ulti ไป stun ฮายาเตะทำให้แบทแมนตามไปปิดฮายาเตะได้อย่างสวยงามแต่ kill แค่นี้ยังไม่หนำใจแบทแมนจึงตามมาสอยเรียวมาที่แอบอยู่ในพุ่มขิดตามกันไปเป็น double kill ของนางแต่แบทแมนก็ยินดีอยู่ได้ไม่นานเพราะถูก ulti ของแอสเซนกาส่งกลับบ่อไปแน่นอนว่าหลังจากนี้ทีมโปรเจก็พยายามที่จะดันป้อมให้ได้มากที่สุดแต่ด้วยความที่ creep เข้าช้ารวมไปถึงฝั่งทางนู้นก็กำลังไกลจะเกิดแล้วสุดท้ายป้อมโมเจก็เลยปิดไปได้แค่ป้อมเดียวคือป้อมกลางแล้วหลังจากนั้นก็เป็นนาทีที่ God Slayer เกิดและนี่ก็คือจังหวะที่ทีมพวกเจ๊รอคอยมาเนิ่นนานชัดเจนว่าพวกเราไม่อาจปล่อยให้ God Slayer ตัวนี้ตกไปอยู่ในน้ำมือของฝั่งตรงข้ามได้เด็ดขาดดังนั้นแล้ว fight นี้พวกเจ๊จะทุ่มเทกันจะสุดตัวว่าแล้วพวกเราก็เริ่มต้นด้วยการโซนพื้นที่บริเวณรอบ God Slayer ซึ่งแน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ต้องโซนเหมือนกันพวกเราก็เลยยังเชิงกันไปมายังไม่มีใครกล้าเปิดใครก่อนได้แต่แยบๆกันด้วย skill แต่ใครจะไปคาดคิดว่าจังหวะนี้แมนจะพยายามอ้อมไปด้านหลังเพื่อล้วงแนวหลังที่ฝั่งตรงข้ามแต่กลับกลายเป็นว่าพลาดท่าถูกเรียวม้าปิดไปขณะเดียวกันด้วยความที่ไม่มีใครทำเลนป้อมบนก็เลยแตกไปแบบฟรีๆแล้วช็อตนี้เองอารูอินพยายามจะเข้ามาล้วงลาวิลแต่ก็ถูกลาวิลล้าง stun ด้วย skill 2ของตัวเองเพราะว่าลาวิลก็ไม่สามารถหนี damage จากแอสเซนกาและฮายาเตะได้ช็อตนี้ก็คือเส้นยาแดงผ่าแปดมากเพราะเจ๊กด ulti แต่ ulti ของเจ๊มันหมดฤทธิ์ซะก่อนที่ถ้าลาวิลไม่มีเกราะเกิดนะซวยไปแล้วเมื่อกี้ยังดีที่นางมีเกราะเกิดนางก็ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ปิด kill ฮายาเตะสวนกลับไปได้เหลืออาดูอินคนเดียวกลางวงล้อมแบบนี้ก็ถูกคิวเล่นปิดไปนะสิจ้าแน่นอนว่าจังหวะดีขนาดนี้ทีมพวกเจ๊ก็เลยรีบมุ่งหน้าจะไปเอา God Slayer แต่เจ๊ยังไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าต้องมาเคลียร์ไม่ให้ creep เข้าป้อมบนก่อนแต่ดู damage น้อยนิดของทีมี่สิจ้า สุดท้ายแล้วก็กันไม่ได้ป้อมบนแตกไปจนคลิกซี่ต้องกลับมารับหน้าที่เคลียร์ wave เอง จุดนี้ดูที่ minimap กลายเป็นว่าเมื่อลาวิลกับคิวเล่นไปถึง God Slayer นาครอสกับเรียวมะกับตีอยู่ก่อนแล้วทว่าอาจเป็นเพราะพลังของคิวเล่น coming soon นั้นจึงสามารถปิดเรียวมะไปได้ แบบนี้แล้วนาครอสจึงต้องถอยร่อนไป ด้วยความที่ทีมโมเจก็กลัวนางจะมา last ป่าก็เลยไปโซนแทน แล้วเจก็เลยยืนแทงให้ลาวิลตีแต่กลายเป็นว่านาครอสไม่ได้พยายามจะมา last นางแค่จะเอา buff ฟ้า และเมื่อได้แล้วนางก็เลยถอยร่อนกลับไป แต่แน่นอนในเมื่อทีมโมเจได้ God Slayer แล้วพวกเราก็สามารถขึ้นมันใหญ่บนเขาแล้วก็ไปฝ่าย victory ไปได้อย่างสวยงามแน่นอน ก็นับว่าทีมี่เป็นหนึ่งใน roam อีกตัวหนึ่งที่พึ่งได้เหมือนกันนะเนี่ย นอกจากจะเลี้ยงให้ carry เป็นเจ้าสัวได้แล้วยังสามารถตดอัดศัตรูได้ด้วย แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปเจ๊ขอพื้นที่ประชาสัมพันธ์นิดนึงจะหนูถ้าใครว่างนะ รีบกดไปที่โปรไฟล์ของเจ๊แล้วคลิกที่ลิงก์นี้เลย ส่วนลิงก์นี้จะพาไปไหนไม่บอกเราจะไปลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะบ๊ายบาย